ลมเจ้าเอ๋ย ไฉนเลย ไม่เคยจะหวนมา ลมเจ้าขา พัดพาเธอมาได้ไหม ลมเอ๋ยลมเจ้าผ่านพัดพาเธอมาให้เจอฉัน ลมเอ๋ยลมเจ้านั้นก็พัดเธอผ่านไป คนที่เคยอยู่เคียง แต่วันนี้เขาอยู่ที่ไหน เจ้าลมเอ๋ย เจ้าลมพัดไปแห่งใดกันนา ลมเอ๋ยลมเจ้าผ่านพบเจอผู้คนนับหมื่นพัน วอนสายลมเจ้านั้นช่วยพัดเธอกลับมา นานแล้วนานเท่าใดยังจดจำทุกคำสัญญา เฝ้ารอคอยสายลมพัดพาเธอมาอีกครั้ง